สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้ตุ๋ยพาเพื่อนๆมาดูดอกซากุระนะคะ สวนอยู่ที่ซัตเตะนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวนดอกซากุระของอำเภอซัตเตะนะคะ อยู่ที่จังหวัดไซตามะ เป็นสวนซากุระที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอซัตเตะเลยนะคะ ปีนี้นะคะ ดอกซากุระจะบานเร็วกว่าทุกๆปีเลยนะคะ ปกติแล้วประมาณเดือนเมษายนนะคะ ถึงจะเริ่มบาน แต่ว่าปีนี้นะคะ ยังไม่สิ้นเดือนมีนาคมเลย แต่ว่าบานเต็มหมดแล้วนะคะตอนนี้ ที่เรามองไปเห็นสีเหลืองๆนั้นนะคะ ก็คือดอกต้นผักกาดนะคะ คือสามารถทานได้ทั้งต้นใบแล้วก็ดอกนะคะ ก็เหมือนผักกาดบ้านเรานะคะ แต่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านาโนฮานะนะคะ คือถ้าบานพร้อมๆกันแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ คนมาเดินดูดอกซากุระเยอะมากเลยนะคะ พอดีว่าวันอาทิตย์ตามพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะ วันนี้คนก็เลยเยอะนะคะ ทุกๆปีก็จะนำอาหารนะคะ มานั่งทานใต้ต้นซากุระ แต่ว่าปีนี้ทางอำเภอประกาศงดนะคะ เพราะว่าโคโรนายังไม่หมดนะคะ ก็เลยห้าม จริงๆแล้วในสวนก็จะห้ามนะ ไม่ให้เข้ามานะคะ แต่ว่าทนเสียงเรียกร้องของประชาชนไม่ได้ ก็เลยอนุญาตให้เข้ามาเดินในสวนได้นะคะ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายดอกซากุระสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ บางทีมองเผินๆนะคะ ก็ซากุระก็จะคล้ายๆกับดอกผักติ้วบ้านเรานะคะ ผักติ้วที่ทางอีสานนำดอกนะคะ มาต้มแล้วก็ทำเป็นยำนะคะ หรือว่าซุป เรียกว่าซุปดอกผักติ้วนะคะ ส่วนใบผักติ้วก็เอามาใส่ในแกงเห็ดนะคะ หรือว่าต้มยำนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยว ถ้าคนไทยมาเห็นตุ๋ยว่าซากุระน่าจะหมดแน่ๆเลย น่าจะเก็บไปยำนะคะ น่าอร่อย แต่ตุ๋ยก็ไม่เคยทานนะคะ แต่คนที่เขาเอาไปทานนะคะ เขาบอกว่ามีรสชาติคล้ายๆกับดอกผักติ้วบ้านเรานะคะ ใต้ต้นซากุระนะคะ ก็จะมีดอกทัมโปโปะนะคะ หรือว่าดอกฟันสิงโตนะคะ บานอยู่ใต้ต้นซากุระเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกทัมโปโปะนะคะ ทั้งดอกทั้งใบสามารถทานได้นะคะ ดอกก็เอาไปตากแห้งแล้วชงเป็นน้ำชานะคะ ส่วนใบนะคะ มีพี่ๆคนไทยเคยบอกว่าเอาไปทำเป็นแกงอ่อมเหมือนกับอ่อมใบขี้เหล็ก บ้านเรานะคะ จะมีรสชาติขมนิดๆนะคะ แต่ว่าตุ๋ยก็ยังไม่เคยลองนะคะ แต่ว่าสามารถทานได้นะคะ ดอกซากุระนะคะ เหมือนเป็นดอกไม้ที่ต้องคำสาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ที่ตุ๋ยมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย จะ 30 ปีแล้วนะคะ ตุ๋ยสังเกตดูว่าเวลาดอกซากุระนะคะ บานเต็มที่นะคะ ถ้าบานเต็มที่สวยเต็มที่แล้วนะคะ ฝนกับลมจะมาทันทีเลยค่ะ พอฝนมาลมมาดอกก็จะร่วงหมดเลยนะคะ น่าเสียดายมากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับการชมคลิปดอกซากุระนะคะ
どうすればいいんだ？座るの？立ってていいの？
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ